ทีนี้พูดต่อพี่น้องคะก็เลยเปลี่ยนหมวกเป็นคนละคลิปนะ <laughs> กำลังกำลังพากันจองตั๋วเครื่องบินกลับไทย ที่นี่พูดเรื่องจองตั๋วเครื่องบินเนาะไม่เคยทำเอง Lunee ไม่เคยทำเองมีแต่พ่อใหญ่เพิ่นสุขภาพบ่ดีแต่ว่าสมองเพิ่นโอเคอยู่นะคะพี่น้อง แล้วข้อดีก็คือไม่ขี้หงุดหงิด ไม่ใจร้อน ซื้อตั๋วเครื่องบิน เพิ่นก็เฮ็ดยากอยู่นะคะ เพราะว่าคอมพิวเตอร์ พอมันนานมันก็ช้าสิเนาะบัดนี้เพิ่นชินกับคอม พอชินกับคอม มาเฮ็ดในโทรศัพท์จั่งซี้อืมหน้าจอมันไม่เหมือนกันเนาะเพิ่นก็ยากจั่งซี้นะบัดนี้พากันไปวันก่อนพากันไปอ่าเอเจนซี่ใกล้ๆบ้านนี่แหละสำนักงานเขาร้านเขาเปิดอยู่ในสโมสรใกล้ๆบ้าน ที่เราไปซื้อไปซื้ออ่าเรือสำราญไหมคะเราจะเดินทางไปเที่ยวก่อนเดือนตุลาเดือนใดกันยาเดือนกันยา <laughs> พี่น้องเฒ่าแล้วลงหน้าลงหลัง <laughs> สัมพ่อคู่ไวยพันลาบาริตา <laughs> ที่ทีนี้ <coughs> เอเจนต์เขาก็เขาไปเบิง <coughs> เขาเบิงเขาก็เบิงสายการบินของเขาล่ะพ่อใหญ่เลาเลยว่า <coughs> เราเบิงแอร์เอเชียราคามันบ่แพงสินะ <coughs> แต่ว่าเราเขาไปซื้อบ่ได้มันมันแบบว่า เหมือนกับเหมือนกับแบบว่ามันเป็นภาษาไทยจังซี้นะอันอันนี้ฉันก็บ่รู้คือกันเพราะว่า ถามเลาว่าให้ข้อยซอยบ่เลาว่าบ่เจ้าเฮ็ดบ่ได้ดอกพะนะ <laughs> เจ้าเฮ็ดบ่ได้ดอกพะนะอันฝรั่งนี่เขาเขาบ่ค่อยมั่นใจเราเด้พี่น้อง <laughs> เฮาเป็นคนบ่ฉลาดสำหรับเขานะ ทีนี้พอไปเอเจนต์เอเจนต์ก็เข้าไป เขาเลยว่าอู้ถูกมากเลยพันสองร้อยเหรียญต่อคนสองคนกับสองพันสี่นะ ถูกมากถูกมาก แต่ว่าบริษัทการบินน่ะเขาไม่ได้เขาไม่ขายตั๋วผ่านเอเจนต์อ่าเอเจนต์เขาบอกเนาะเขาว่าอู้นี่เสียดายเลย เธอเธอเธอไปเฮ็ดเองได้บ่หยังสินะอ่าเขาบ่ผ่านเขาบ่ขายผ่านเอเจนต์จังซี่ไหมคะหรือเธอจะมาออฟฟิศแล้วมาโทรมาดำเนินการเขาสิซอยจังซี่ไหมคะคุณมีน้ำใจของเขาพี่น้องแต่ว่าบัดนี้เพิ่นจองเพิ่นเพิ่นเลยกลับเพิ่นเลยมาจองนะเพิ่นเลยเช็คว่าเอ๊ะมันคือบ่ส่งเมลมาให้ข้อยเพราะถ้าจองสำเร็จเนาะเขาจะส่งเมลเขาจะเขาจะส่งเมลมาหาเฮาไหมเวลาเฮาไปอืมไปสนามบินเฮาก็ปริ้นเมลนั่นล่ะไปไปเช็คอิน เนาะพี่น้อง ทีนี้ พอดีมันคุยกันกับลูกสาว ลูกสาวก็เลยว่าสิจองให้สิเฮ็ดให้ ก็เลย แต่ว่าฝรั่งนี่เป็นเป็นเป็นเพิ่นเขามีความพยายามไหมคะเป็นความมีความพยายามสูง เรื่องเอกสารเรื่องหยังนี่ขนาดว่าเลาสุขภาพบ่ดี มีแต่เพิ่นเฮ็ดเด้ค่ะ มีแต่เพิ่นเฮ็ดให้ฉันเด้ ฉันอยู่เมืองไทยคือกันเวลาฉันเดินทางมา เดินทางมาคนเดียวแต่ก่อนเนาะ เพิ่นจองตั๋วเครื่องบินทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เพิ่นส่งเมลให้ฉัน ฉันก็ปริ้นเมลออกมามาเช็คอิน เวลามาสนามบินสุวรรณภูมิสินะ แค่นั้นทุกอย่างเขาจัดการให้หมด บางครั้ง คนเฮาอยู่นำกันนะพี่น้อง การประทับใจกันเรื่องเรื่องเล็กๆน้อยๆจังซี่ล่ะ การใส่ใจกัน จังฉันไปเรียนจังซี่ไม่ว่าจะเรียนคอร์สเรียนภาษาอังกฤษหรือว่าเรียนบาริสต้า ทุกครั้งที่กลับมาบ้าน ทุกมื้อที่กลับมาบ้านหลังเลิกเรียน เราสิมีเราสิถามคำแรกเลย มื้อนี้เจ้าเรียนเป็นจั่งใดเจ้าโอเคบ่เจ้ามีความสุขบ่ ถามทุกครั้งหลังจากเลิกเรียน อันนี้เป็นความใส่ใจ แต่ว่า Lunee บ่เคยเว้าถึงปัญหานู่นนี่นั่นผู้นั้นนักสันนักสีไม่ ไม่เคย อยู่ห้องเรียนอยู่ข้างนอกก็คือข้างนอกเข้ามาบ้านก็คืออีกเรื่องหนึ่ง ความสุขของสองเราใช้คำนี้เลยนะคะ ก็คือไม่ไม่เอาสิ่งเล็กสิ่งข้างนอกอะเข้ามารบกวนจิตใจ จะบอกว่าเออจังสันจังสี่ไม่ไม่เลย แต่ว่าถ้าเรื่องที่เราประทับใจจะพูด ถ้าเรื่องที่ฉันประทับใจ ยังไปเรียนบาริสต้าเสีย ประทับใจเพื่อนหลายๆคน ไม่มีคนไทยนะคะ มีแต่ต่างชาติเนาะแล้วมีเพื่อนคนหนึ่งที่แบบว่า เออ เราดูแล้วเขาเขาฉลาดมากเลยสิไหม ไม่ใช่แค่พูดเก่ง ไม่ใช่แค่พูดภาษาอังกฤษเก่ง แต่เขามองว่าเขาแบบว่า เออ คือเป็นคนฉลาดคักแท้สินะ ก็ใช่จริง ๆ เขาเขาถือวีซ่าแบบวีซ่าลักษณะพิเศษไหม ฉันหอดจดไว้เพราะว่า เขาจดให้ฉันเลยว่า ฉันถือวีซ่าตัวนี้เด้อ ก่อนที่เขาจะจดให้ก่อนที่เขาจะบอก Lunee บอกบอกบอกกับเขานะว่า ฉันมองเธอเธอเป็นคนฉลาดมากเลยนะ เธอเป็นคนฉลาดมาก เขาเลยว่า Lunee เธอรู้บ่ ฉันถือวีซ่าตัวนี้เด้อสิ ฉันจนแบบว่า ป้าฉันแบบตกใจนะพี่น้อง เอ้า ตกใจอีหลีมื้อนั้นเราก็รู้สึกแบบว่า เออ ฉันแบบอันนี้นั่งสินะ เป็นแบบว่าเป็นเหมือนเพื่อนรัก แต่ว่าไม่ใช่ว่าทุกวันเราจะทักทายกันคืออย่างไรค่ะ ความเป็นส่วนตัวเนาะ แต่ว่าเก็บความรู้สึกที่ดีๆไหม เก็บความรู้สึกดีๆเราก็เป็นประสบการณ์ที่ดี ไปเรียนห้าเดือนสี่เดือนเนี่ยเป็นประสบการณ์ที่ดีแล้วก็กลับมาบ้านมื้อใดก็เมื่อย วันที่วันที่ไม่เหนื่อยมากคือวันที่เอารถไป แล้วก็ฉันก็มีความรู้สึกแบบว่าวันนั้นน่ะ อ่ารู้สึกแย่กับเจ้าของก็คือ เป็นวันที่ฉันจะต้องสอบสัมภาษณ์นั่นแหละ ทีนี้ พ่อใหญ่เล่ากลับไปตีปิงปอง ทีนี้ อ่า stadium ที่ไปตีปิงปองน่ะ ยี่สิบกว่ากิโลจากบ้านเฮาแต่ว่า วูลงกองเนี่ยจะต้องไปเส้นตรง เบิร์กลีย์สเตเดียมจะต้องเลี้ยวซ้ายจังซี่ไหมแล้วก็บอกว่าเจ้า drop ข่อยลง อ่าวาลาว่องเด้อข่อยสิขึ้นรถเมล์ไป บ่บ่ให้ฉันไปส่งนะคะแล้วว่ามันมันมันวนหรอกอ่ะฉันถ้าฉันไปทางลัด หมายถึงเข้าเมืองวูลงกองหลังจากที่ที่ส่งเล่าแล้วนะมันไม่ไกล แต่ว่าฉันสิหลงทางแล้วมันเป็นทางมอเตอร์เวย์ มอเตอร์เวย์รถวิ่งลอยจังซี่นะแต่ฉันหลงทางแล้วมันสิมันสิยากจังซี่นะคะพี่น้องคะ ทีนี้ อ่า วันพุธ <coughs> ไปตีปิงปองเนาะ ขับออกมาฉันทีนี้ฉันเป็นอิสระแล้วนะ <laughs> เป็นอิสระแล้วไม่ได้ไปเรียนอย่างแล้วนะ เป็นผู้ขับรถให้เรานั่งอย่างเดียว เนี่ยเนี่ยป้ายรถเมล์ป้ายนี่ล่ะ คอยย่างออกจากสเตเดียมแล้วคอยมาขึ้นรถเมล์ เป็นว่า เกือบกิโล ป้ายรถเมล์กับกับสเตเดียมที่เป็นที่เพิ่นย่างออกมา ขึ้นรถเมล์กลับบ้านนะคะ กลับแล้วเพิ่นก็ลงลงห้างนี่แหละห้างใกล้บ้านนะวูเวิร์ดฉันก็ขับรถไปหาเพิ่นอยู่วูเวิร์ดจังซี่นะ อยู่ห้างจังซี่นะคะพี่น้อง บัดนี้เพิ่นไข้มื้อนี้เพิ่นไข้ผ่านมาอีก สี่ห้า วันเนาะเพิ่นไข้ฉันก็เลยว่าโอ้สงสัยเล่าแบบว่า ตีปิงปองก็เหนื่อยอยู่แล้วจังซี่เนาะ แล้วก็ต้องย่างไกลไหมย่างไปกลับเนาะ มันก็เลยแบบว่า ทำทำให้เขาแบบว่าอันอ่อนแอจังซี่นะ รู้สึกผิดกับเจ้าของ <laughs> บางครั้ง เส้นทางชีวิตมันไม่ได้โดย เส้นทางชีวิตมันบ่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่ถ้าในระหว่างทางที่เราเดิน เราเก็บเกี่ยว ประสบการณ์เราเก็บเกี่ยวสิ่งประทับใจ เราเก็บเกี่ยวสิ่งดีๆ สิ่งไม่ดีเราไม่เก็บ จะทำให้เราใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขพี่น้องขา อันนี้เป็นเคล็ดลับส่วนตัวของ Lunee ถ้าเราไม่จำเราบอกตัวเองว่าเราจะไม่จำอะไรก็ตามเราไม่ประทับใจ เราไม่จำ เราจะเลือกจำแต่สิ่งดีๆสักพักหนึ่งมันมันสิเกิดความเคยชินเป็นอัตโนมัติ สมองเราแต่จะจะสมองเฮาเนี่ยสิจำแต่สิ่งแต่สิ่งที่เฮา ที่เฮาประทับใจไหมคะ จิตใจเราจะไม่ขุ่นมัว ถ้าเราเจอเหตุการณ์กระทันหัน เฮาสิแบบว่า อึ้งไปสักพักหนึ่ง สักพักหนึ่งเราจะปรับตัวได้ สัญชาตญาณของของตัวเรา สมองมันจะสั่งเราไหม สิ่งไม่ประทับใจเราจะไม่จำไหมพี่น้อง มันจะสลัดทิ้ง พี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งนะคะ อันนี้เป็นเป็นเทคนิคส่วนตัวเลย เราจะสลัดสิ่งที่ไม่ประทับใจสิ่งไม่ดีเราจะไม่จำมันเสียเฮาสิจำแต่สิ่งดีๆ มันก็เลยเฮ็ดให้เฮาแบบว่า เออ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขไหม แต่ว่าถ้าใครทำอะไรไม่ดีกับเรา เราจะบอกตัวเองว่าเราจะไม่ทำสิ่งนั้นกับคนอื่น <coughs> ถ้าคนอื่นเฮ็ดสิ่งบ่ดีกับเฮาแล้วเฮารู้สึกแย่จังซี้นะ ถ้าอยู่ในถ้าเราอยู่ในสถานการณ์เดียวกัน เราจะไม่ทำสิ่งที่ไม่ดีกับใคร ฉันจะบอกตัวเองแบบนั้นเสมอ พี่น้องคะ ในคลิปนี้ค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ